And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับทุกคนครับสืบเนื่องจากมีหลายท่านเนี่ยขอกันเข้ามานะครับอยากจะให้ผมทำคลิปสรุปนะครับเกี่ยวกับนักเตะ Epic ที่จะได้รับฟรีในกิจกรรมฉลองปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า Festive Season Campaign ตรงนี้นะครับผม โดย Epic ทั้ง ห้า ตัวนะครับ ก็จะมี Belletti David Villa Wesley Sneijder Freddie Ljungberg และ Darren Fletcher นะครับ ซึ่งหลายคนก็น่าจะดูคลิปที่ผมสอนทำกิจกรรมไปแล้วนะครับ สอนเคลียร์อีเวนต์ไปแล้วนะครับ ว่าทำยังไงบ้างนะครับ เงื่อนไขคร่าวๆนะครับ ก็คือมันจะมี สอง แพ็คนะครับ แพ็คซ้ายมือจะเป็นแพ็คแบบเลือกนะครับ เราสามารถจิ้มเลือกได้เลยว่าเราอยากได้ตัวไหน นั่นเป็นเหตุผลที่หลายคนคงอยากรู้ว่าตัวไหนดีที่สุดนะครับ แต่เงื่อนไขก็คือว่าเราจะต้องไปเปิดแพ็คขวามือให้ครบ สิบแปด ครั้งก่อนนะครับ แต่ณวันที่ทำคลิปอยู่นี้เนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะเปิดครบได้ทั้ง สิบแปด ครั้งนะครับผมก็ต้องรอพฤหัสหน้าให้มี Objective ภารกิจเพิ่มเข้ามานะครับถึงจะเริ่มเลือกแพ็คซ้ายมือได้นะครับผมณวันนี้ณสัปดาห์นี้นะครับยังไม่มีใครที่จะสามารถเลือกแพ็คซ้ายมือได้ แต่เอาเถอะไม่เป็นไรครับก็ทำคลิปนี้ไว้นะครับเพราะบางคนก็อาจจะสุ่มฟรีได้มาจากแพ็คขวามือนะครับหรือเป็นการวางแผนล่วงหน้านะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากพฤหัสหน้าที่มันสามารถที่จะเลือกได้แล้วเนี่ยก็อาจจะมีหลายท่านย้อนกลับมาดูคลิปนี้อีกทีนึงนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับใครที่มาจากอนาคตในสัปดาห์หน้านะครับ <laughs> แล้วก็มาคอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสรุปแล้วกันนะครับว่า ห้า ตัวเนี้ยตัวไหนดีที่สุด เพราะเราสามารถที่จะเลือกแลกได้แค่ตัวเดียวต่อหนึ่ง ไอ ดี นะครับเมื่อถึงเวลาสัปดาห์หน้านะเพราะฉะนั้นมันต้องคิดดูดีๆครับก่อนอื่นผมจะบอกว่าผมเนี่ยจะได้เปรียบหน่อยเวลามีนักเตะที่มีความหลากหลายออกมาแบบนี้เนี่ยเพราะว่าผมรีวิวเป็นประจำและก็ได้เคยสัมผัสเคยเล่นนักเตะมาจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถพูดได้แบบไม่ได้มานั่งเทียนดูเอาจากตัวเลข stat อย่างเดียวนะครับเพราะเคยสัมผัสเคยเล่นมาเกือบทั้งหมดเลยยกเว้น Belletti นะครับ Belletti อันนี้จะเป็น Epic สอง Boost ในแพ็คนี้ตัวเดียวที่มี Epic สอง Boost ใส่ booster เพิ่มได้นะครับอันนี้จะเป็นร่างใหม่ไม่ใช่ร่างเก่านะครับเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับส่วน สี่ ตัว David Villa Sneijder Ljungberg Fletcher เป็นร่างเก่าซึ่งผมก็รีวิวไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะถ่ายทอดให้ฟังเป็นเหตุผลและกันเป็นแนวทางในการเลือกของคุณและกันนะครับผมผมจะพูดให้ฟังทีละตัวเลยแล้วกันนะครับเริ่มกันที่ดาเรนเฟชเชอร์ครับเฟชเชอร์ถ้าว่าจะเป็นการ์ด rare ก็ใช่นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยดาเรนเฟชเชอร์เพิ่งจะเข้าเกมมาไม่นานนี้เองนะครับและนี่เป็นร่างเดียวของเฟชเชอร์นะครับไม่มีร่างอื่นถ้าใครเป็นสายเด็กผีก็คงต้องจัดเนาะเพราะยังไม่มีร่างอื่นนะอ่ะถ้าเป็นสาย full team นะร่างนี้นะครับก็จะเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ นะครับกับสไตล์ The Destroyer นะครับซึ่งก็สามารถเพิ่มตำแหน่งไปยืนเซนเตอร์ได้ยืน ดี เอ็ม เอฟ ได้นะครับเป็นมิดฟิลด์ประเภทตัวตัดเกมนะครับเป็นตัวทำลายเกมนะครับผมเดี๋ยวให้ดูค่าพลังแบบเวลตันนะครับค่าพลังเวลตันโดยใช้โค้ชอาร์เตต้าสอง boost นะครับ auto นะฮะจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ Epic ค่าพลัง หนึ่ง ร้อยหนึ่ง ผมถือว่าเป็น Epic ที่ค่าพลังอยู่ในเกรดที่อยู่ในเกรดล่างนะครับ เพราะปัจจุบันคุณดูดิ แต่ละแพ็คออกมาตัวท็อปเนี่ยร้อยหก ร้อยห้า เมสซี่ไป ร้อยแปด เมสซี่ยกเว้นก็ได้อะอ่ะตอนนี้ด็อกบาร์ร้อยหก อาซาร้อยสี่ ร้อยห้า มาตรฐานเนี่ย maximum ของแต่ละแพ็คก็จะอยู่ประมาณ ร้อยห้า นะเอาเอาค่าเฉลี่ยนะครับ แล้ว Fletcher หนึ่งร้อยหนึ่ง โอเค นักเตะบางคนอาจจะมีค่าพลังไส้ในที่น่าสนใจมากกว่า overall ข้างนอก อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่สำหรับเดเลน Fletcher เนี่ยคุณดูค่าพลังจุดเด่นของเขานะครับผมเขาเป็นตัวตัดเกมที่ค่าพลัง สี่ อย่างตรงนี้นะครับ awareness engagement tackling และความดุดันตรงเนี้ยมันอาจจะไม่สม่ำเสมออีกเรื่องหนึ่งก็คือ passing แล้วก็ความอึดนะครับผมพูดแบบไปอวยตรงๆนะครับผมถ้าเอาในเรื่องของ stat แล้วก็การใช้งาน ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับก็เลยพูดได้นะครับถ้าเป็น full แมนยูจัดไปเลย แต่ถ้าไม่ใช่ลองดูตัวอื่นก่อนครับ ต่อไปครับตัวที่ สอง ผมจะไล่จากขวามาซ้ายแล้วกันนะครับผมเฟรดิก Ljungberg ครับ Ljungberg ก็อย่างที่บอกไปถ้าเป็น full อาร์เซนอลนะครับก็จัดไปแต่ Ljungberg เนี่ยเป็นนักเตะเก่าแก่นะเป็นตัวคู่บุญมาตั้งแต่ภาค PES แล้ว เพราะฉะนั้นในเกมมันจะมีการ์ดออกมาเยอะมากนะครับผมทั้งปีกซ้ายปีกขวา ร่างนี้เนี่ยจะเป็น roaming flank Ljungberg เนี่ยจะเป็นปีกที่ถนัดเท้าขวา แต่ว่าตำแหน่งหลักจะเป็นปีกขวาบาง ซึ่งถ้าปีกขวาเล่นฝั่งขวาก็ต้องเอาไว้เปิดใช่ปะแต่ stat การเปิดมันก็ไม่ได้สวย แถมสไตล์เป็น roaming flank อีกนะครับปีกเอาไว้เปิดแต่สไตล์เป็น roaming flank มันจะย้อนแย้งกันนะปีกถ้าจะเอาไว้แบบฝั่งขวาเล่นเท้าขวาเนี่ยก็จะต้องเป็น cross specialist หรืออย่างน้อยๆเป็น playmaker นะครับไม่ก็ต้องเอา Ljungberg ไปเพิ่มตำแหน่งเป็นปีกซ้ายไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมค่าพลัง overall นะครับก็เท่ากันกับ Fletcher ครับผม หนึ่งร้อยหนึ่งนะถ้า auto โค้ชอาร์เตต้านะครับผมเด่นอยู่ที่ speed ความเร็วและความอึดนะครับแต่เรื่องอื่นๆเนี่ยมันจะ แปดสิบ ปลายๆก็จริงนะครับผมแต่ต้องไปปรับหน่อยพอปรับนิดเนี่ยค่าพลัง overall มันอาจจะตกมาที่ หนึ่งร้อย หรือ เก้าสิบเก้า เลยด้วยซ้ำนะครับผมถ้าว่ากันตามตรงนะครับ Ljungberg เนี่ยถ้าถ้าเป็น ไอ ดี ที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วมีการ์ดพอสมควรเนี่ยไม่ค่อยมีคนใช้นะครับยกเว้นสาย full team อาร์เซนอลนั่นแหละก็เอาไปจัดไปนะครับผมแต่สำหรับร่างนี้ หนึ่งร้อยสี่ ผมมองว่ามันยังเป็นตัวเท่าๆกันกับ Fletcher เผลอๆนะครับผม Fletcher อาจจะมีเครดิตดีกว่าหน่อยๆด้วยนะครับถ้าเทียบแบบต่างตำแหน่งกันนะนะ skill นี่ก็ต้องไปใส่เพิ่มด้วยนะครับ double touch อะไรไม่มี pinpoint อะไรก็ไม่มีนะเออก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับสำหรับ Ljungberg และ Fletcher เอาว่ากันตามตรงนะครับถ้าไม่ใช่สาย full team นะครับทีนี้มาดูตัวถัดมาครับผมเวสลีย์ Sneijder ครับตัวกลางนะครับ Sneijder ผมบอกเลยนะครับตอนที่เคยใช้อยู่พักหนึ่งนะครับผมตอนที่เขาออกมาใหม่ๆร่างนี้นะครับผมบอกเลย gameplay ตอนนั้นน่ะเล่นโคตรมันโคตรพิ้วเลยนะครับผมเป็นตัว playmaker สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ที่มีความเล็กพริกขี้หนูแล้วพิ้วครองบอลติดเท้าดีมากนะครับยืนเนี่ยมันเป็นอารมณ์ณตอนนั้นนะครับผมก็คือน้องๆเมสซี่เลยนะเรื่องของความคล่องความพิ้วนะครับ stat ของเขาน่าสนใจมาก แล้วก็ booster เป็นเทคนิคด้วยนะครับผมเอาไว้จ่ายเอาไว้เลี้ยงบอลครองบอลแล้วมี double touch มี sole control มี skill ปั่น skill ยิงอะไรเนี่ยโอ้โห เล่นมันมือมากผมบอกเลยยอมรับเลย ไม่เชื่อไปย้อนดูคลิปรีวิว Sneijder ร่างนี้ได้นะครับผมแต่พอวันเวลาผ่านไป gameplay มันปรับใหม่แล้วมีการ์ดอื่นๆมา มันย้อนกลับไปเปรียบเทียบความรู้สึก Sneijder ร่างนี้นะครับมันก็พอย้อนเอา Sneijder ร่างนี้กลับมาเล่นใน gameplay ปัจจุบันมันก็ไม่ได้พิ้วความรู้สึกมันไม่ได้พิ้วเหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่เอาจริงๆอ่ะผมว่าถ้าเกิดให้เทียบ Sneijder ทุกร่างผมผมชอบร่างนี้มากที่สุด โดยส่วนตัวผมอาจจะให้ร่างนี้เนี่ยดีที่สุดด้วยซ้ำในบรรดาณตอนนี้นะครับแต่ในอนาคตนะก็อาจจะมีสอง boost เกิดขึ้นมาอีกนะครับขยับอาจจะเป็น ร้อยสาม ร้อยสี่ ไปนะครับดูฮะดูค่าพลังไส้ในดิโคตรดีอ่ะผมบอกเลยนะครับไม่ใช่แค่แบบความรู้สึกส่วนตัวอย่างเดียวนะครับ stat ก็สวยด้วยฮะดูเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลดิเป็นร้อยอ่ะนะ booster เป็น booster เทคนิคด้วยไงสี่ สี่อันตรงเนี้ยก็จะไปสนับสนุนด้วยนะครับผมถึงแม้จะช้าก็เถอะแต่คล่องตัวสูงเลี้ยงบอลติดเท้าดีมากยิงลูกฟรีคิกลูกโค้งก็ดีนะครับเตะก็แรงนะเก้าสิบสาม balance ทรงตัวก็ดีฮะสีฟ้าเพียบนะครับนี่เรตติ้งร้อยสองจริงปะเนี่ยนะถ้าถ้าแบบเอาจริงๆนะครับผมว่าถ้าไส้ในสวยๆแบบนี้อาจจะไปร้อยสี่ ร้อยห้า <laughs> เวอร์เวอร์อ่ะร้อยสาม ร้อยสี่อะไรเงี้ยนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบนะครับถ้าเกิดใครเป็นตัวใครเป็นคนที่ชอบ playmaker สายครองบอลติดเท้าดีๆนะครับเวสลีย์ Sneijder นะครับผมติดไว้เลยฮะแปะไว้เลยนะครับว่าเป็นหนึ่งในตัวที่คุณน่าสนใจนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปชั่งใจไว้นิดนึงนะครับเดี๋ยวอนาคตอาจจะมีร่างอื่นที่ดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ที่เป็นของฟรีครับอย่าไปคิดอะไรมาก อ่ะตัวต่อมาครับผมตัวนี้ผมว่าเป็นตัวที่หลายคนพูดถึงมากๆนะครับแล้วก็น่าจะเป็นคนที่อยากได้กันเป็นอันดับต้นๆเลย David Villa ครับผมร่าง ซี เอฟ ซะด้วยนะครับและที่สำคัญเป็น Goal Poacher เล่นง่ายซะด้วยนะครับอันนี้ผมก็รีวิวไปแล้วเช่นกันนะครับบีย่าตันหนึ่งร้อยสี่นะครับผม stat ก็จะเด่นไปเรื่องของเกมรุกการจบสกอร์นะครับเดี๋ยวให้ดูค่าพลังเวลตันให้ดู booster ก่อน booster เป็น booster มหาชนอย่าง Striker Instinct ซะด้วยนะครับมีติดตัวมาแล้วด้วยนะครับ skill นะครับมี Double Touch ด้วยนะครับอ่าไม่ต้องใส่เพิ่มนะครับ skill ยิงปั่นยิงชิปนะยิงจังหวะเดียวนะครับก็มีมาให้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วค่าพลังหนึ่งร้อยสี่นะผมบอกเลยเป็นตัวที่ค่าพลังสูงที่สุดในแพ็คนี้ถ้าวัดกันที่ overall นะแต่ว่าหนึ่งร้อยสี่ของบีย่าครับค่าพลังไส้ในมันอาจจะไม่ได้ว้าวสำหรับการมองด้วยตาเปล่าแบบนี้ไม่เหมือนกับ Sneijder ใช่ปะ Sneijder เมื่อกี้เราเห็นปะสีฟ้าเพียบเลยนะครับเหมือน underrate ไปเลยนะแต่ว่าอย่างที่ผมเคยพูดเสมอนะครับว่าตำแหน่ง ซี เอฟ เนี่ยเวลาคำนวณ overall เกมจะดูหลักๆก็คือเกมรุกนะครับก็คือเนี่ยเก้าสิบแปดเลยนะครับถือว่าสูงมากแล้วก็จบสกอร์ไอเนี่ยมีน้ำหนักมากๆในการคำนวณค่าพลัง overall ของกองหน้า ซี เอฟ นะครับเนี่ยนะครับเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด แบบนี้คุณดูพวกแฮร์รี่เคนเลวันดอฟสกี้เดนะครับค่าพลังไปสูงแต่ว่าค่าพลังไส้ในมีสีฟ้าหน่อยๆนะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือเกมรุกกับการจบสกอร์นั่นคือคุณสมบัติของกองหน้าครับโดยเฉพาะ poacher แบบนี้นะครับโอเคค่าพลังข้างนอกสวยนะครับแต่ถ้าดูกันจริงๆนะครับณตอนที่ผมรีวิวตอนเล่นตอนนั้นนะครับถือว่าเป็นกองหน้าที่มีความคล่องอยู่พอตัวนะครับเรื่องของการเลี้ยงการล็อกบอลนะครับณตอนนั้นนะฮะดู stat ค่าพลังการเลี้ยงบอลครองบอลอาจจะไม่ได้ดีอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่พอเล่นจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีจังหวะที่ครองบอลได้ง่ายด้วยนะครับผมแต่ เรื่องของความเร็วอะครับความเร็วเนี่ยมันก็จะมีแค่ speed ต้นนะครับอาจจะต้องมีการปรับค่าพลังหน่อยนะฮะให้มันแบบใกล้เคียงกันระหว่าง speed กับ speed ต้นนะครับผมแต่ยังดีที่มี balance เนี่ยนะ balance ที่ช่วยในเรื่องของความคล่องในระดับหนึ่งนะครับผมแต่การไปกับบอลนะฮะแล้วก็ล็อกล็อกเลี้ยงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบสายแบบนั้นอาจจะต้องวิ่งวิ่งไปแล้วเล่นบอลไม่กี่จังหวะนะมันจะออกแนวกึ่งๆระหว่าง poacher สายสายความเร็วกับ poacher สายจบสกอร์แต่จบสกอร์เขาดีอยู่แล้วนะครับที่ผมพูดแบบนี้ผมก็ออกแนวลังเลอยู่เหมือนกันว่าจะเชียร์บีย่าร่างนี้หรือเปล่าถึงแม้ว่าค่าพลังของเขาจะสูงที่สุดในแพ็คนี้หนึ่งร้อยสี่ด้วยซ้ำนะครับผมแต่อย่าลืมว่าตำแหน่งกองหน้าครับมันเป็นตำแหน่งที่โคตรสำคัญที่สุดในบรรดา สิบเอ็ด ตัวจริงโดยเฉพาะ ซี เอฟ เพราะมันเป็นตำแหน่งที่ต้องทำประตูให้เราการได้ประตูการเล่นง่ายมันนำมาซึ่งชัยชนะครับผมว่ามันเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในทีมของเราเลยพอมันเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดนะครับมันควรจะต้องเป็นตัวที่ดีมากๆอาจจะไม่ได้ดีที่สุดในเกมแต่ดีมากๆพอที่จะเรียกได้ว่าเป็นตัวแบกของเราได้ครับคุณลองนึกภาพตามผมดูนะบีย่า stat ประมาณเนี้ยหนึ่งร้อยสี่โอเคก็จริงแต่ในเกมในตอนนี้คุณนึกดูมีใครบ้างครับผมที่เป็นกองหน้า ซี เอฟ ตัว top top ที่ออกมาใหม่ๆนะครับลูมินิเก้ร่างอ่ะไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงร่างร่างใหม่เลยนะร่างใหม่หนึ่งร้อยห้าอ่ะย้อนไปร่างเก่าหนึ่งร้อยสามก็ได้ลูมินิเก้โหดปะเก่งปะโกงปะสองเท้าปะเร็วปะคล่องปะจบดีคมไหมเอโต้โคตรเร็วโอ้โหใครจะจับได้เอโต้อะซัวเรสอีกโอ้โหเป็นตัวที่เกินคาดออกมาแล้วเกินคาดบางคนบอกว่าเก่งกว่าลูมินิเก้ด้วยซ้ำที่ผมพูดนี่คือ goal poacher หมดเลยนะนี่ยังไม่นับพวกเอ็มบัปเป้อีกนะเอ็มบัปเป้การ์ดเก่าๆการ์ด Showtime หรือแม้กระทั่งพวกการ์ดไฮไลท์เอ็มบัปเป้วินิซิจูเนียร่าง ซี เอฟ Poacher อีกผมกำลังจะบอกว่าในเกมอ่ะมันจะมี ซี เอฟ Poacher ที่ทำให้เราเล่นง่ายและเล่นเข้ามือครับออกมาเรื่อยๆและเป็นตัว top top นะครับดาวิดบีย่าถามว่าดีไหมดีแต่มันยังไม่ถึงผมว่ากันตรงมันมันยังไม่ถึงตัวที่ผมยกตัวอย่างมา สี่ห้า ตัวเมื่อกี้เลยถ้าว่ากันตามตรงนะอันนี้คือมันเป็นตำแหน่ง ซี เอฟ ผมจะให้ความสำคัญส่วนตัวนะมากที่สุดกว่าตำแหน่งอื่นๆนะครับโอเคถ้าเกิดคุณเป็น ไอ ดี ที่อาจจะยังไม่มีตัวที่ผมพูดถึงเลยนะครับคุณก็อาจจะเอาบีย่าไปใส่ทีมก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าเดี๋ยวในอนาคตนะฮะมันก็จะมีการ์ดออกมาเรื่อยๆโดยเฉพาะ ซี เอฟ กองหน้านะครับคุณลองไปเอาเอ็มบัปเป้ร่างการ์ดไฮไลท์แจกฟรีมาเล่นเด็กก็เล่นง่ายแล้วครับแต่ในอนาคตเราในอนาคตเราต้องอัปเกรดไงครับอัปเกรดโดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้าเป็นตัวแบกของเราอ่ะคุณต้องคิดตามแล้วก็ชั่งลำดับความสำคัญนะครับนี่คือดาวิดบีย่าครับต่อมามาดูตัวสุดท้ายครับแล้วก็เป็นตัวที่เป็นการ์ดใหม่นะไม่ใช่ร่างเก่านะครับผมยังไม่เคยรีวิวเดี๋ยวว่าจะรีวิวเหมือนกันนะครับสำหรับ Belletti นะครับน่าจะรีวิวนะเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวคากาวะก่อนนะครับ Belletti อาจจะรีวิวตัวต่อไปนะครับแต่ว่าถึงแม้ยังไม่เคยเล่นร่างนี้นะครับแต่ก็เคยเล่นร่างเก่าที่มี booster เดียวนะครับมาก่อนนะครับนี่เป็นการ์ดใหม่นะยังไม่เคยมีมาในเกมมาก่อนนะครับเข้ามาพร้อมกับ patch พฤหัสที่ผ่านมานี่แหละนะครับ Belletti เป็นแบ็คขวา สายบุกนะครับเป็น attacking fullback นะครับผมค่าพลังเริ่มต้นเนี่ย แปดสิบสี่ พออัพตันสูงสุดมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม เดี๋ยวให้ดูค่าพลังในนะฮะ booster ติดตัวมาจะเป็น agility ด้วยนะครับก็คือสายคล่องตัวความเร็วนะครับนะฮะแล้วก็สามารถเพิ่ม booster ได้หนึ่ง boost ด้วยนะครับอ่าเป็นการ์ดสอง boost ตัวเดียวที่อยู่ในแพ็คนี้นะครับส่วน skill นะครับก็ถือว่ากับตำแหน่งแบ็คขวาของเขามีทั้ง skill เกมรับ marking pinpoint crossing เอาไว้เปิดก็มีนะครับคืออาจจะไม่ต้องใส่ skill เพิ่มเลยครับสำหรับ Belletti นะครับจริงๆ Belletti ก็จะสามารถอัพตันได้สูงสุดนะครับผมอ่าหนึ่งร้อยสามนะครับแต่นี่คือผม auto ไปโดยใช้อาร์เตต้าจะอยู่ หนึ่งร้อยสอง เดี๋ยวรายละเอียดอัพแบบไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวอาจจะพูดในคลิปรีวิวเขาแล้วกันนะครับผมอันนี้เขาคือเราดูตัวเลขก่อนแล้วกันนะฮะหนึ่งร้อยสอง แบบ auto ไปก่อนนะครับผมคือดูดิแบ็คเราต้องการอะไรครับแบ็คสายความเร็วแบ็คสายเกมบุกก็ต้องต้องการความเร็วต้องการความอึดนะครับนี่เป็นจุดเด่นของ Belletti ร่างนี้เลยนะครับผม speed ไป หนึ่งร้อย ความอึด หนึ่งร้อยนะครับแล้วเปิดบอลเปิดบอลเนี่ยอาจจะเปิดไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับอ่าที่ที่ที่เป็นจุดเด่นจุดด้อยของเขานะครับเป็นแบ็คจอมบุกแต่ควรจะต้องเปิดบอลดีนะครับแต่มันมี pinpoint crossing มานะครับก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้ดีแค่ไหนแต่ถ้าเอาไว้จับพวกปีกสายความเร็วเราอาจจะไปตั้ง individual instruction เป็น defending ก็อาจจะเป็นไปได้แล้วไปอัพสายเกมรับก็ก็แล้วแต่ในการประยุกต์ใช้นะครับผมแต่ว่าคุณนึกภาพดูว่าเหตุผลพอๆกับ David Villa ครับแบ็คขวาอาจจะไม่ใช่ตัวแบกทีมไม่ใช่ตำแหน่งแบกทีมนะครับแต่ว่าลองนึกภาพในปัจจุบันนะครับแบ็คที่เป็น epic ที่มีสเกลค่าพลัง speed ร้อยแบบนี้ความอึดร้อยแบบนี้แล้วเกมรับก็พอใช้ได้นะครับก็อัพอาจจะอัพเพิ่มได้เนี่ยมันมีตัวอื่นอีกหรือเปล่าครับที่ผมนึกตอนนี้ที่ใกล้เคียงก็น่าจะเป็นเบนไวท์แต่เบนไวท์ไอการ์ด Showtime เขามี skill พิเศษไงมี edge crossing นะครับผมเทนอาโนก็จะเป็นบางร่างก็จะมี speed ดีและในอนาคตอาจจะมีร่างอื่นอีกนะครับแต่ว่าก็เป็นนักเตะปัจจุบันถ้ามาก็คงเป็นการ์ด Showtime ที่ฟอร์มอาจจะไม่ใช่ฟอร์ม B เหมือนกับการ์ด Epic นะแต่เทนอาโนก็จะเป็นสายเปิดซะมากกว่านะครับแล้วก็เป็นอาจจะเป็น cross specialist ด้วยซ้ำเตโอเอ็นเดสก็เหมาะกับแบ็กซ้ายมากกว่ากุนเด้อาราโคอะไรพวกนี้ก็จะเป็นแบบแบ็กสายเกมรับซะมากกว่านะครับถ้าเป็นตระกูล Epic ก็คงเป็นพวกคาฟูฟิลิปลามหรือแม้กระทั่งเวซองกองเดล่านะครับของโรม่านะครับก็อาจจะมีเครดิตดีกว่า Belletti เนี่ยมันก็จะมีวนเวียนอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวเนี่ยครับแล้วในอนาคตนะครับมันจะมีตัวอื่นอีกหรือเปล่าอ่ะแบ็กเนี่ยมันไม่ค่อยเอาว่ากันตามตรงนะแบ็กตำนานนะมันไม่ค่อยเข้ามาเหมือนกันนะครับมันมีตัวเลือกไม่เยอะคุณลองเปรียบเทียบกับกองหน้าอย่างที่ผมบอกเลย ซี เอฟ Poacher ซี เอฟ กองหน้าขี่คอกันลงทีมได้เลยฮะแต่แบ็คขวาครับผมและแบ็คขวาตัวดีๆ stat ดีๆอ่ะมันก็มีมาเรื่อยๆนานๆมันมาทีจะว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับเนาะนั่นคือที่เราเจาะตามรายละเอียดแต่ละคนแต่ละคนนะครับผมทีนี้ผมจะพูดแบบสรุปเปรียบเทียบนะครับถ้าถามว่าตัวไหนดีที่สุดนะครับโดยเราไม่คำนึงถึงสาย full team นะครับแต่อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะเด็กผีกับเด็กปืนนะครับผมอยากให้ตัด Fletcher กับ Ljungberg ออกถ้าไม่ใช่สาย full team นะตัดสองตัวนี้ออกก็เหลือสามตัวแรกครับผมสำหรับ Sneijder เนี่ยส่วนตัวผมชอบและพิวมากแต่กลางรุกนะครับก็คล้ายๆกับ ซี เอฟ นั่นแหละมันจะมีตัวออกมาเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวออกมาเรื่อยๆนะครับค่าพลังที่ เลี้ยงบอลติดเท้าครองบอลมันก็มีมาเรื่อยๆ ถ้าใน ไอ ดี ของคุณยังไม่มีตัวกลางรุกที่สามารถครองบอลติดเท้าได้ เลี้ยงบอลพลิ้วๆได้อย่าง Sneijder คุณจะจัด Sneijder ไปก่อนก็ได้นะครับ ถ้า ไอ ดี ของคุณนะครับยังขาดกองหน้า ซี เอฟ Poacher ยังไม่มีเอโต้ลูมินิเก้เออเชฟเชงโก้อีกนะลืมพูดเชฟเชงโก้เลยเอ็มบัปเป้โจไทม์นะซัวเรสใครอีกอะโอ้โหมันขนาดนึกแว็บเดียวมันยังมีอีกนะที่อาจจะเครดิตเป็นตัว top ๆของเซิร์ฟของเกมนะสำหรับ ซี เอฟ Poacher สายความเร็วสายเล่นง่ายนะครับผมมันมีเยอะครับ ถ้ายังไม่มีพวกนั้นคุณอาจจะจัด David Villa ก็ได้ครับ แต่ตัวแบกทีมผมบอกเลยนะครับควรจะเป็นตัว top ๆแล้วคุณนึกว่าบีย่า top หรือยังอ่ะส่วน Belletti นะครับผมว่าโดยส่วนตัวผมเทน้ำหนักให้ไปที่ Belletti มากที่สุด ถ้าให้เลือกนะ ถ้าเป็นส่วนตัวผมเองนะครับผมจะเลือก Belletti นะครับเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้มีเยอะไม่ได้มีบ่อย ส่วนพวกกองหน้านะครับถ้ามีตัวดีๆมามีแพ็คดีๆมา เดี๋ยวเราก็ไปเปิดสุ่มแพ็คนั้นแล้วก็คงได้มาครอบครองแน่นอนฮะนึกออกปะเหมือนประมาณว่าถ้าซื้อก็ซื้อของดีไปเลยอ่ะโดยเฉพาะกองหน้านะครับแต่นี่เป็นของฟรีไง <laughs> และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่านี่เป็นสอง boost นะครับถ้าเรื่องของความสวยงามความเข้ากันได้กับทีมสอง boost ด้วยกันนะครับ Belletti ก็เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของผมเองนะส่วนตัวนะครับแต่ก็ลองค่อยๆคิดกันดูนะครับผมว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมีเหตุผลเพียงพอแล้วก็เข้ากับทีมของเราหรือเปล่านะครับผมถ้ายังไม่เข้าก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ <laughs> โอเคครับก็น่าจะมีประโยชน์นะครับเดี๋ยววันพฤหัสบดีนะครับผมถ้าเกิดใครกลับมาคอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับก็ทักทายกันได้ผมมาจากโลกอนาคตหนึ่งสัปดาห์ต่อมาจะเลือกตัวไหนดีนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับส่วน Belletti นะครับเดี๋ยวรีวิวเต็มๆให้รับชมกันนะครับผมโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวฟินสกี้ channel ทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะเห็นแย้งเห็นต่างตรงไหนคอมเมนต์คุยกันได้ทั้งหมดครับ
I've changed for the better this time.